นี่เด้อนะครับมีความศรัทธาปู่และเอากล้วยมาถวาย
ค่ะ
โอ้ ใจบุญจริงๆเนาะเอากล้วยมาถวายปู่องค์ดำ
ค่ะ
ได้กล้วยก็เอามาถวายเนาะ
ค่ะ
ดีมากเลย
ไปทำมาบาททุกทุกเดือนทุกวัน
ไม่มีปัจจัยแต่เอากล้วยมาถวาย
ค่ะ
ก็ได้บุญเหมือนกัน
ได้บุญ
ค่ะ
เออก็ได้ความปรารถนาดีนะครับ
ค่ะ
ถวายปู่ถวายกล้วยวีหนึ่ง กล้วยก็เจ็ดนะภาษาเขมรเจ็ดเจ็ดวีหนึ่งกี่ลูกบ่นี่ <laughs> ไม่ได้นับวีลูกเลยเนาะ
ไม่ได้นับ ไปนับสิคะนับแล้วซื้อหวย
นับเลยซื้อหวยเลขก็อยู่นั่นเลยเอาไปดูก่อนเราเดินทางมาเจอ เอฟ ซี นะครับเอากล้วยมาถวายปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชทุกคนครับ ปู่องค์ดำนี่นะครับ นะครับโดยกายก็ดีโดยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีที่ข้าพเจ้าเคยสัพประมาทพลาดพลั้งคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์คุณเทพเทวาคุณศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภเด้อครับ นะคนเอาวีกล้วยกล้วยมาถวายปู่องค์ดำครับกี่วีกี่หนึ่งวีครับหนึ่งกิโลหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด สองแปดสิบหกสิบหกลูกนะครับสิบหก สิบหกลูกนะครับแล้วก็เลข ที่เขาจุดไว้อยู่ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับแปดแปดศูนย์บ่ เลขน่าจะแปดแปดศูนย์มันไม่ชัดนะครับแปดแปดศูนย์ทุกคน เด้อปู่เด้อปู่องค์ดำเซนสิริจันทรานาคราช อย่าลืมนะครับวันที่สิบสี่ก็จะมีหมอลำนะครับคณะ ทีมใหญ่คณะใหญ่เบาสักคักอาโรจน์นะครับพร้อม ดารานักแสดงเยอะนะครับมาชมได้นะครับที่นี่นะครับ เบาสักคักเอาโรจน์นะครับนำทีมคณะใหญ่มาแสดงแก้บนนะครับถูกเลขมา มัดจำ จองไว้หน้าแต่ปีที่แล้วนะครับ ใช่ไหมเจ๊ หมอลำนี่จองไว้ตั้งปีที่แล้วบ่ จะมาดูไหมนี่ จะมาดูไหม
ดูนี่แหละอยู่นี่แหละ
คืออยู่นี่ต้องดูนะ <laughs> ชุดใหญ่เบาสักคักเอาโรจน์เลยบ่
จ้าทั้งหมดค่ะ
ทั้งหมดเลยชุดใหญ่เลย
ค่ะชุดใหญ่จ้ะ
โอ้ตั้งเวทีอยู่ข้างล่างนี้เนาะ
จ้านี่แหละ
เตรียมแล้ว
จ้าเตรียมแล้ว
แต่ป้ายก็ติดไหนใต้ปิดข้างนอก
ข้างนอกจ้ะไปหมอลำ
ป้าย ป้ายหมอลำติดข้างนอกป้ายหนังติดข้างใน
จ้า
อ่ะงั้นก็ไปไม่ติดขอประชาสัมพันธ์นะครับ คณะเบาสักคักเอารถมาลำเกบนนะครับวันที่สิบสี่เนาะ
จ้า
เชิญชวนมาเยอะนะครับ มากลางคืนดูหมอลำกระตอนเช้าบวงสรวง ใครเลือกเอานะครับชอบดูหมอลำก็มากลางคืนนะครับเยอะๆเลยนะครับเต้นอาหารได้นะครับ อ่ะ เต้นอาหารก็ได้ข้างล่างก็ได้นะครับ มันแน่นอนครับงานนี้นะคุณผู้ชมครับ ทีมงาน เบาสักคักเอาโลดนะครับมันแก้บนนะครับช่วงกลางคืนนะครับ วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์นะครับที่ศาลปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช ขอบคุณครับผม คุณผู้ชมสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับเดินทางมาที่ศาลปู่องค์ดำ แสนสิริจันทรานาคราชนะครับช่างจรวดนะครับ วันนี้เดินทางมาช่างจรวดไป ไปงานนะครับท่านได้งานเยอะนะครับช่วงนี้งานไม่ขาดสายก็มีที่สาย เอฟ ซี นะครับสายยานที่ได้โชคประจำก็มาขอเลขปู่พอดีแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราจะขออนุญาต นะครับกำลังไหว นี่กำลังทำพิธีขอเลขเรามาเอาเลขกับ โยมคนที่เคยได้จริงนะครับมีเซนส์นะครับ กายวาจาจิตตังหังวันทานาคาธิบดี นะครับสีปวงดำนะครับเซนสริจันทรานาคาราเด้อลูกหลานขอโชคขอลาภนะครับมาขออนุญาตถ่ายทำเด้อปู่เด้อ
ไม่ได้อ่านอันนั้นนะ
แสดงว่าได้ประจำหมดเจ๊
คะ
มาประจำไหม
มาเรื่อยๆค่ะ
มาเรื่อยๆ อ่าสวัสดีเจ๊ครับวันนี้มาทำอะไรบ้างครับเจ๊วันนี้
มา ค่ะพระองค์ดำ
ฝัน
ไว้พวกเรามีฝันไหมเจ๊ฝันดีไหม
<laughs> ฝัน ไม่ฝัน <laughs> แต่ว่า ท่านให้โชคเรื่อยแหละ
ให้โชคเรื่อย
ค่ะ
วันนี้ก็จะมาเอาโชคกลางวันเลย
ค่ะอารางวัลที่หนึ่งใบโตๆเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
รอเลขก่อนเนาะ
ค่ะ
จุดทูบได้แต่รอเลขนะครับ
ค่ะ
เห็นว่างานจัดงานใหญ่วันที่เท่าไหร่สิบสี่จำได้
เนี่ยค่ะเขาประกาศอยู่วันที่เท่าไหร่นะคะ
วันเสาร์นี้ก็จ้ะ
วันเสาร์นี้งาน
หมอลำจ้ะ
หมอลำเก้บน
ใช่จ้ะ
เก้บน เขาว่าถูกไอ้เลข ทั้งปีมั้งงวดก่อนตอนนู้น ก็เลยเอาหมอลำคณะเบาสักเข้าโรใช่ไหม
จ้ะจ้ะจ้ะ
คณะใหญ่มาเลยวะเจ๊
หมอหมอลำใหญ่จ้ะ
คณะใหญ่มาเลย
จ้ะ
เล่นตรงไหนตรง ข้างล่างเลย
จ้ะ
ข้างล่าง
กลางคืนบ่
ไม่ใช่ข้างบนเหรอข้างล่าง
กลางคืนจ้ะ
กลางคืน
จ้ะ
คนดูอยู่ข้างบนเหรอคะ
คนดูอยู่ข้างบน
ดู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 ข้างล่างเหมือนกันจ้ะ
ดูข้างล่างกัน
จ้ะเขาเต้น
อ๋อ
เขาเต้น
น่าจะเป็นมีนางด้วยลำด้วย
มีหนังหนังเขาจะตั้งอยู่ตรงนี้อะจ้ะ
อ๋อหนังปูองดำ หนังก็คือได้จากปูองดำเนาะ
จ้ะ
นะครับ
หนังก็
เป็นของปู
จ้ะไม่รู้เขาจะไปตั้งกับหมอลำยังไงเขาก็ไม่รู้กันช่างตำรวจ
อ่า แต่วันที่เท่าไหร่วันที่สิบสี่
จ้ะ
วันนี้เจ้าของไปไหนไปทำงาน
ทำงานเจ้าของไปทำงาน
เจ้าของไปทำงานนะครับช่างจรวดนะครับซื้อกับปูองค์ดำ
ช่างตำรวจไปทำงานจ้ะ
ไปทำงาน อีเจประชาบอกแทนนะครับมาเชิญชวนนะครับวันที่สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ความรักตัวสิบสี่นี่อ่ะ
มีนางลำมาลำนี่
มีนางรำด้วย
มาลำนี่
โอ้
ลำบวงสรวง
รำบวงสรวงด้วยช่วงเช้า
ช่วงเช้า
แต่ใครอยากดูหมอลำก็ต้องดูตอนกลางคืน
กลางคืน
ทูบสวยไหมคะปักสวยมากเลยเนาะ
เออถูกสวยเลยจะดูตัวเลขถ้าใครอยากดูหมอลำก็ต้องมากลางคืนเนาะ
กลางคืน
เอากลางคืนสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์มีหมอลำเบาสักคักอรรถนะครับคณะใหญ่ของทีมงานเขานะครับ
ทีมงานก็เลยจ้ะ
เดี๋ยว คณะใหญ่มาเลย อ่ะ
ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกทั้งวัน
ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกนะครับก็มี น้องนาเดียมี
มีกับข้าวมีอะไรครับ
วิสุภาพร
พร้อม
อ๋อ เห็นเพลินก็ได้เลขประจำนะจากตรงนี้นะครับสำหรับเบาสักคักอรรถนะครับเจ๊มายังเลขครับ <laughs> มายังครับ
มายังเหรอ
ดูบอก
ไหน
จวดก็ไปก็ดูบอก
ดูออกยังไม่ออกว่าดูดูให้หน่อยนะ
ดูไม่ออก
ดูแน่
หยิบให้ก็ได้
โอ้ หยิบคนชายหยิบมา
แต่ตัวหลังนี่ท่านไม่ให้
งวดที่แล้วถูกไหม
ไม่ถูก
งวดที่แล้ว
เอามาไหว้
โอ้นี่ละมั้ง
จ้ะ
เลขนี้หรือเปล่าแปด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 ศูนย์หมด
วันนี้วันที่สิบเอ็ด
เออสิบเอ็ด
จะเป็นไงบ้างมาปูงลำ มาปูงลำเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างที่นี่สถานที่
อ๋อดีค่ะ
ดี
ก็ แล้วแต่ความเชื่อนะคะ
อันนี้เชื่อไหม
คนเราถ้าถ้าถ้า ถ้าจะเชื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วก็ ภาวนาเอาจิตตั้งมั่นก็คงได้
อืม
อะไรก็แล้วแต่ถ้าเราใจเรา เราศรัทธา
ศรัทธา
เรามันต้องย่อมได้
อืม
เพราะว่าอะไรเกิดจากแรงศรัทธาทั้งนั้น ค่ะเชื่อว่าอย่างนั้น
อันนี้มาประจำมาไหว้ตลอดกับปู่
ค่ะค่ะ
มีความรู้สึกว่าอยากมา
ค่ะ
อืม ไม่ใช่ปูลงด้วยไม่เวลามาเนี่ยปูปูทักไห่ม
ไม แล้วค่ะ
อ่าไม่นะครับก็เห็นมาประจำเนาะ
มาเรื่อยๆ
ชอบตัวไหนอ่ะงวดนี้เมื่อกี้นี่
<laughs> บอกไม่ถูกแล้วค่ะ
แปดแปดศูนย์เนาะมาเห็นเมื่อกี้นี้เนาะ ครับ
<laughs> ค่ะ
เอาคือดูแปดแปดศูนย์บ่
ลองซื้อ ค่ะ
จ้ะอ่าโอเคครับขอบคุณครับผม
ค่ะ